วิธีใช้โทรศัพท์มือถือเช็คค่าฝุ่นที่เราอยู่ปัจจุบันแบบเรียลไทม์นะครับว่ามีระดับที่อันตรายต่อสุขภาพไหมควรปฏิบัติตัวอย่างไรมีข้อแนะนำอย่างไรนะครับมาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นนะครับให้เรากดเข้ามาที่แอป Play Store นะครับ เข้ามาแล้วนะครับให้เรามากดค้นหาตรงนี้ก่อนจากนั้นนะครับให้เรากดมาที่ช่องค้นหาแอปและเกม จากนั้นให้เราพิมพ์ Air Visual AIR เว้นวรรค VISUAL หรือขึ้นคำใกล้กันแบบนี้ก็สามารถกดเข้าไปได้ครับ เข้ามาแล้วนะครับหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ให้เรานะครับทำการกดติดตั้งลงในมือถือได้เลยครับ โอเคครับถ้ากดติดตั้งเสร็จแล้วข้างหลังมันเป็นเปิดแล้วก็ให้เราออกจาก Play Store เสร็จแล้วนะครับเราก็เลื่อนค้นหาแอป นี่นะครับถ้าเจอแล้วเราก็สามารถกดจิ้มค้างไว้ เพื่อลากนะครับมาใช้งานในหน้าจอที่เราถนัดแบบนี้ได้เลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเรามีแอปติดตั้งในมือถือแล้วเนาะถ้าเราจะเข้ามาดูฝุ่นนะครับก็ให้เรากดเข้ามาที่แอปเพื่อเข้าไปตั้งค่าได้เลยครับ การตั้งค่านี้นะครับเราจะตั้งค่าเพียงหนึ่งครั้งตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับเราสามารถเข้ามาดูฝุ่นเข้ามาดูคุณภาพอากาศนะครับได้ตลอดเลยครับเข้ามาแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าแบบนี้แนะนำนะครับให้กดดำเนินการต่อโดยไม่ติดตั้งอุปกรณ์ เมื่อขึ้นหน้าแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะล็อกอินเข้าสู่ระบบเพื่อเก็บข้อมูลนะครับก็สามารถมากดปุ่มนี้ได้นะครับหรือว่าเรานะครับจะไม่ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เช่นกันครับ หน้าต่อมานะครับจะมีข้อกำหนดและนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปอ่านได้นะครับและถ้าเรายอมรับข้อกำหนดและนโยบายได้นะครับก็กดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ได้เลยครับ หน้าต่อมานะครับถ้าเราอยากให้แอปจับสถานที่นะครับที่เราอยู่ปัจจุบันเพื่อเช็คค่าฝุ่นและคุณภาพอากาศก็สามารถกดปุ่มสีน้ำเงินได้หรือว่าเรานะครับอยากจะป้อนที่อยู่เองนะครับก็สามารถมากดไม่ใช่เดี๋ยวนี้ตรงนี้ได้เช่นกันตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเลือกได้เลยครับจากตัวอย่างนะครับผมเลือกให้แอปจับที่อยู่ที่เราอยู่ปัจจุบันแล้วกันเนาะก็กดไปที่ปุ่มสีน้ำเงิน จากนั้นนะครับทางแอปจะขอเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งก็ให้เรากดตกลง ถ้าขึ้นหน้าแบบนี้นะครับเราจะกดเฉพาะครั้งนี้หรือว่าจะกดขณะใช้แอปก็ได้นะครับ หน้าต่อมานะครับถ้าเราอยากให้แอปแจ้งเตือนตอนที่อากาศที่เราอยู่นะครับอากาศไม่ดีนะครับก็มาเปิดตรงปุ่มสีน้ำเงินได้แต่ถ้าเราไม่อยากรับการแจ้งเตือนให้มันรกก็กดไม่ใช่เดี๋ยวนี้ตรงนี้ได้เช่นกันครับอาจจะตัวอย่างนะครับผมกดรับการแจ้งเตือนแล้วกันเนาะ เสร็จแล้วก็กดตกลง จากนั้นนะครับก็กดอนุญาตให้ส่งการแจ้งเตือน โอเคครับเมื่อเข้ามาที่ในส่วนของการใช้งานแอปแล้วให้เรามาตั้งค่าเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับในส่วนของอากาศของฉันข้างบนตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นสถานที่ที่เราอยู่ปัจจุบันก็ลองเช็คสถานที่ได้นะครับว่าตรงหรือไม่ถ้าตรงแล้วนะครับมันอาจจะมีสถานที่อื่นแสดงผลให้เราข้างล่างตรงนี้ถ้าเราไม่ชอบสถานที่อื่นอยากจะดูเฉพาะอากาศที่เราอยู่ปัจจุบันเท่านั้นเราก็สามารถมากดเครื่องหมายไอคอนรูปดินสอตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นก็ลบสถานที่ที่เราไม่ต้องการออกไปได้เลยครับ เสร็จแล้วก็กดลบออก โอเคครับ ถ้าเราลบเสร็จแล้ว มันก็จะแสดงเป็นข้อมูลในสถานที่ที่เราอยู่ปัจจุบันเท่านั้น แบบนี้นะครับก็จะดูง่ายขึ้นเนาะ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของข้อมูลที่สำคัญหลักๆกันครับ ก็ในส่วนตรงนี้มันจะแสดงเป็นตัวเลขและสีของคุณภาพอากาศ เพื่อนๆนะครับสามารถกดเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะแสดงเป็นค่าดัชนีคุณภาพอากาศ หรือว่า AQI จะแสดงเป็นข้อมูลให้เราดูนะครับว่ามีค่าอยู่ในระดับที่เท่าไหร่ และในส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับกรอบขาวๆตรงนี้ มันจะแสดงเป็นค่าฝุ่น PM 2.5 จากตัวอย่างนะครับ เวลานี้ของผมนะครับค่าฝุ่น PM อยู่ที่ 32 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียด และข้อแนะนำได้นะครับกดเข้าไปเลย มันก็จะบอกนะครับว่าแต่ละสีควรปฏิบัติตัวอย่างไร ถ้าสีเขียวนะครับค่า AQI นะครับหรือว่าคุณภาพอากาศก็จะดี ถ้าสีเหลืองนะครับเขาก็แนะนำว่าไม่ควรจัดกิจกรรมกลางแจ้ง เพราะอาจส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจนะครับ และสีส้มนะครับคนที่มีอาการระบบทางเดินหายใจ ตรงนี้เริ่มจะเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วนะครับ ส่วนสีแดงตรงนี้นะครับไม่ถูกกับสุขภาพแล้ว อาจจะเกิดการระคายเคืองต่อหัวใจและปอด โดยเฉพาะคนมีกลุ่มเสี่ยง ควรพิจารณานะครับย้ายกิจกรรมทั้งหมดไปอยู่ในที่ร่มจะดีกว่ากลางแจ้งนะครับเราสามารถมาดูค่าเข้ามาเช็คข้อมูลที่สำคัญจากหน้านี้ได้นะครับ ในสถานที่ที่เราอยู่เป็นสีไหน เราก็สามารถปฏิบัติตามคำแนะนำเบื้องต้นในหน้านี้ได้เลยนะครับเมื่อเช็คเสร็จแล้วนะครับ ก็กดกากบาทออกได้เลยครับ เมื่อย้อนกลับมาที่หน้าก่อนหน้า ตรงนี้จะแสดงถึงข้อมูลแบบเรียลไทม์เนาะและข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะแสดงการประมาณค่าตามเวลานะครับ ว่าในแต่ละเวลานะครับ จะมีค่า AQI อยู่ในระดับที่เท่าไหร่ และการพยากรณ์ 7 วัน จะมีค่าฝุ่นและดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ในระดับเท่าไหร่ สามารถกดเข้ามาดูกดเข้ามาเช็คได้หมดเลยครับ และถ้าเรานะครับเลื่อนลงมาข้างล่างอีก มันก็จะมีคำแนะนำด้านสุขภาพเพิ่มเติมนะครับถ้าเป็นสีเหลืองมันก็จะบอกนะครับว่ากลุ่มที่อ่อนไหวควรลดออกกำลังกายที่นอกบ้าน ปิดหน้าต่าง ถ้าไปนอกบ้านก็สวมหน้ากาก และใช้เครื่องฟอกอากาศในกลุ่มที่แพ้ง่ายนะครับ เราก็ทำตามคำแนะนำจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างละเอียดเลยเนาะ เพื่อนๆนะครับก็สามารถเข้ามาเช็คแอปบ่อยๆได้เลยนะครับ อาจจะเช็ควันละครั้ง และทำตามคำแนะนำด้านสุขภาพได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ